สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกมที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เป็นสุดยอดเกมยิงแห่งปี สองพันเก้า แนวสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในทหารของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ เกมเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Wolfenstein สอง นะครับ Wolfenstein สอง เนี่ยจะมีความมันตื่นเต้นเร้าใจอย่างไร มาชมกันได้เลยนะครับกับวิดีโอแนะนำเกม Wolfenstein สอง นะครับสำหรับตัวเกมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปิดตัวมาเนี่ยเราก็นั่งรถไฟมานะครับ แล้วก็ลงรถไฟมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะโดนยิงเลยนะครับ ก็แบบงงมากกับการวางสคริปต์นะครับแบบไม่มีฉากอะไรให้เรา ให้เราตีความนะครับ ลงมาปุ๊บมึงบวกเลยนะฮะ บวกทันทีทันใดนะครับ ในส่วนของระบบการยิงเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าการออกแบบแรงถีบของปืนเนี่ยผมบอกตรงว่าออกแบบมาได้สมจริงมากนะครับ แบบยิงยากกว่า Call of Duty มาก เพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยนะครับ ต่อให้เราทำการเล็ง scope นะครับ มันก็จะยังยิงยากอยู่ดี ในส่วนของกราฟิกเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับปี สองพันเก้า เนี่ยบอกตรงว่าเกมนี้เนี่ยออกแบบแสงสีเสียงเอฟเฟกต์เสียงต่างๆเนี่ยผมบอกตรงว่าออกมาทำแบบเท่ามาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แบบการเล่นนะครับมันก็คือเกมการเล่นคล้ายๆกับ Call of Duty นะครับคือเราเนี่ยนะครับจะต้องทำภารกิจต่างๆ ตามที่ภารกิจในแต่ละ chapter กำหนดไว้นั่นเองนะครับเด่นของ Wolfenstein สองเนี่ยก็คือการต่อสู้ที่ดุเดือดนะครับตื่นเต้นเร้าใจนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าเป็นเกมที่ตายง่ายมากๆนะครับเราโดนยิงเพียงนัดสองนัดเนี่ยหรือโดนยิงติดต่อกัน สามสี่ นัดเนี่ยเราเตรียมตัวตายได้เลยนะครับมันมันจะไม่ง่ายเหมือน Call of Duty นะ Call of Duty เนี่ยจริงอยู่ว่าเราโดนยิงเนี่ยแต่ Call of Duty เนี่ยนานกว่าเราจะตายนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยบอกตรงว่า เอ ไอ เนี่ยฉลาดมาก แถม เอ ไอ นะครับชอบเข้ามุมและชอบโยนระเบิดมาทำให้เราตายบ่อยมาก ส่วนตัวนะครับถ้าใครอยากหาเกมแนวแอคชั่นไว้ติดโน้ตบุ๊กนะครับแบบไม่กินสเปคเนี่ยก็แนะนำเกม Wolfenstein สอง นะครับหรือใครชอบเกมแนวสงครามโลกนอกกระแสเนี่ยจากค่าย City Interactive ก็ไปลองหาโหลดมาเล่นได้นะครับก็กินสเปคไม่เยอะเท่าเป็นเกมตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียของเกมนี้ผมก็ต้องบอกว่าการออกแบบ map เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างมืดนะครับก็คือแบบออกแบบมาแบบมืดมากนะครับแล้วก็แบบเอาจริงๆนะมันเป็นเกมยิงที่ให้อารมณ์แบบเกมสยองขวัญได้เลยเพราะว่าถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมแบบเหมือนมันเหมือนเป็นเกมสยองขวัญมากกว่าเกมยิงอ่ะไม่รู้เป็นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเฮ้ยดูบรรยากาศมันจะมืดๆทึมๆให้ความสยองแล้วบางทีเนี่ย เอ ไอ ชอบโผล่มาแบบผีอะแบบโผล่มา jump scare เราอย่างเงี้ยน่ากลัวมากนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยใครชอบเกมแนวสงครามโลกเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับกับเกม Wolfenstein สอง นะครับ